สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้นะคะ อัตราเงินเฟ้อสหรัฐเดือนธันวาคมทำสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง ตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนธันวาคมสหรัฐ ซี พี ไอ ออกมาที่ เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤศจิกายนที่ระดับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยู บี เอส กล่าวว่าเฟดอาจจะไม่ทันเหตุจะไม่ทันการหรือ behind the curve ในการลดขนาดงบดุลธนาคารกลางสหรัฐ และยังชี้ว่ามีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม หลังจบการหยุดซื้อสินทรัพย์ และตอนนี้การถกเถียงว่าจะขึ้นดอกเบี้ย สอง ครั้ง หรือ สาม ครั้ง อาจจะมากถึง สี่ ครั้งในปีนี้ เป็นไปเรื่องที่ตลาดกังวล เจ พี Morgan เตือนว่าต้นทุนค่าจ้างงานและสวัสดิการจะพุ่งสูงในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งนี้อัตราการจ้างงานแรงงานในเดือนธันวาคมที่ประกาศออกมาสูงกว่าที่เหล่านักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ ปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายน ทั้งยังมีการบ่งชี้ว่านายจ้างเต็มที่ที่จะจ่ายค่าจ้างมากขึ้นเพื่อดึงดูดแรงงาน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ในขณะที่ช่วงสั้นเป็นลักษณะไซด์เวย์อัพ โดยมีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ สัญญาณทางเทคนิคทั่วไปยังไม่มีความชัดเจนของทิศทางมากนัก ขณะที่วันนี้ราคาจะเคลื่อนอยู่ในกรอบแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ซึ่งหากผ่านไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับ Gold Comex และ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ด้านราคาทองคำไทยน่าจะเปิดปรับขึ้น ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ในในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ